เอาละครับกันข้าวชาวใต้กับข้าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเรากับข้าวแรงนี่เป็นข้าวฝากประชาสัมพันธ์สำคัญมาให้พี่น้องได้รับทราบกันก่อนกับน้องยิงออม
นั่นแหละค่ะข่าวแรกเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะตอนนี้แค่วันแม่เข้ามาแล้ว 12 สิงหาคม 2566 รวมเทิดพระคุณแม่ค่ะ สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ค่ะได้จัดทำดอกมะลิและก็ผลิตภัณฑ์ดอกมะลิหลากหลายรูปแบบเลยค่ะโดยมอบให้กลุ่มแม่บ้านผู้มีรายได้น้อยนักเรียนนักศึกษาคนพิการจากสถานสงเคราะห์ทั้งในกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัดค่ะได้จัดทำผลิตภัณฑ์ดอกมะลิเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ5รายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวรวมไปถึงมีพานพระพุทธรูปค่ะพานพิธีพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วกันค่ะเป็นสิริมงคลทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะเพราะ
ครับสมาคมเองนะครับก็เชิญชวนนะครับนะ ลูกๆทุกคนรวมกันแสดงพลังรักแม่นะโดยใช้ดอกมะลิเป็นผลิตภัณฑ์ดอกมะลิรูปแบบต่างๆนะครับไปกราบตักแม่แสดงความรักความกตัญญูกตเวทีแล้วก็ช่วยรักษาวัฒนธรรมอันดีให้อยู่ตลอดไปนะครับรายได้จากการจำหน่ายดอกมะลินะครับน้องยิงออม
ค่ะ
ก็แน่นอนครับ
ส่วนหนึ่งค่ะก็จะนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบกองทุนรวมใจสงเคราะห์ชุมชนสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบที่ได้ตกทุกข์ได้ยากนะคะแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสในเรื่องของการศึกษาทั่วประเทศกันค่ะมีหลากหลายรูปแบบให้ได้เลือกพี่บอกเกลี้ยงนะมีเป็นช้อก็มี10
ครับ
บาทเองนะคะช้อเล็กๆไปจนถึงช้อขนาดใหญ่รวมไปถึงเป็นพานพระพุทธรูปบางทีเราบอกนี่แหละค่ะที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นใครที่แลอยู่แล้วก็สนใจค่ะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์
ครับ ครับ
023547533 ถึง 37 ต่อ 506 604 606 และก็607 ค่ะ
นะครับอ่ะข้าวประชาสัมพันธ์ดีๆนะครับสำหรับเช้าวันนี้
ค่ะ